พี่อบเชยแกอาบน้ำนานอยู่นะผมว่าจะมาอาบอยู่ห้องคุณได้ไหม
เขาอยากให้คุณเข้าไปอาบด้วยหรือเปล่าพี่ผมเชยนะ
เศร้า
เมื่อกี้น้องแต่มาขอยาพารานะเนี่ยแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เขาโทรหาผมครับ แล้วไลฟ์สดผมเกือบค้างครับเมื่อกี้
เข้มค้างเลย
เกือบค้าง อันนี้ก็นะครับน้อยหนานะครับเป็น ผลไม้ที่นุกชอบมาก นี่ครับ ปาชอบไหมน้อยหนา ไม่เล่นด้วยเหรอ <laughs> อะไรผ่านไปแต่เขาไม่เล่นด้วยแล้ว อันนี้ก็เป็นแตงโมนะครับ <laughs> เจอรี่ ขอบคุณแม่น้ำครับ แม่รุ้งแม่คุณแม่น้ำสามแม่มาครบแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะครับ นี่อันนี้อร่อยนะ เฮ้ยขอบคุณ คุณชนิดานะครับผม อ่านได้แค่นี้นะครับ <laughs> มันยาวหมดเว้ย นะครับก็ สวัสดีนะครับ
วันนี้ที่ใครได้เข้าไปดูในไลฟ์สดของชายคาจะได้ดูเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
บอ
ไฮไลท์เด็ดครับวันนี้
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หน้าตานุกก็จะหวานสักหน่อยนะครับ
กดเลย
หน้าตานุกก็จะหวานสักหน่อยนะครับ ก็กินข้าวคำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
<laughs>
นี่คุณยังมาทำผมเลยเหรอ เว็บ
โอ้ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
สวับ
ผมรู้สึกว่าผมไปอยู่ห้องเมื่อกี้คุณไป ผมไปอยู่ห้องกับพี่อบเชยเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าห้องมันไม่ค่อยสะอาดผมแพ้ฝุ่นไหม แต่ห้องนี้
คุณก็พี่อบเชยมาอยู่ห้องนี้ผมก็ไปห้องรถ
โอ้ยคุณหยกครับผม รู้สึกว่ามันห้องนั้นผมน่าจะอยู่ไม่ได้หรอก
ทำไม
ผมมาขอนอนข้างล่างได้ไหมนอนตรงนี้ก็ได้ผมนอนใต้เตียงก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย
ไปนอนห้องพี่ป๊อปไหมล่ะ
พี่ป้อมมีพี่เข้มนอนเนี่ย
อ๋อก็นี่ไงก็ให้พี่เข้มมา
ผมขอนอนตรงนี้ก็ได้แล้วคุณนอนข้างบนผมนอนตรงนี้
ไม่
เอาแล้วผมสัญญาผมจะไม่ทำอะไรหรอก ไม่คุณบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
ไม่ได้
ถ้าเป็นเพื่อนกันคุณก็ต้องไม่คิดอะไรคิดอะไร
ตอนเป็นเพื่อนรอบก่อนกูก็ไม่ได้นอนนะ รอบไหนกูก็ไม่ได้นอน
<laughs> คุณคิดดูดีๆคุณเคยหอบผ้าหอบผ่อนไปนอนกับผมหรือเปล่า
อ๋อ สมัยตอนนั้นก็
<laughs> เอาพูดสิ
เป็นชั่วโมงที่ เราเศร้าไงตอนนั้น
แล้วคุณไปนอนกับใครอ่ะ
ก็มันมีที่ว่างอยู่ห้องเดียวหรือเปล่า ที่ตอนนั้นขนมต้มเขาออกย้ายออก
แล้วคุณก็เลย
ไม่ไปอยู่
ไปเคาะประตูให้ใครเปิด
ให้คุณเปิด
<laughs> คุณทีแรกคุณก็ไม่กล้าเคาะประตูเนาะกลัวคนรู้ก็เลยทักแชทมาเปิดประตูให้หน่อย
ไม่ใช่ตอน นั้นคือมันดึกแล้วไงผมก็ไม่ได้ไปเคาะ
อ๋อ แล้วคุณก็ไปนอน ห้องเดียวกันกับผมเลย
ก็มันอย่างเพิ่งเป็นที่ขนมต้มนอน เตียงอาหาร
อ๋อ เนาะก็ถือว่าเราเคยนอนด้วยกันแล้วแหละทีนี้ผมก็คือวันนี้ผมจะนอนข้างล่าง เพราะท้องนะผมแพ้ฝุ่นโอ้ อัชชู คุณกินไปก็กินไปนะ ผมไม่ค่อยเห็นหน้าผมก็ได้ มันมีครั้งหนึ่งแหละ
ไม่คุณถึงมากิน ผลไม้ของห้องผมเนี่ย
<laughs> ก็อยากกินของแฟนมันจะเป็นไร
ของคุณไม่มีเหรอ
อยากกินของแฟน
ไม่ใช่ของพี่เขา
ไม่ใช่อะไร
ถ้าของพี่เขา
อ๋อก็นึกว่าไม่ใช่แฟนแต่ไม่ใช่นี่คือไม่ใช่ผลไม้ของพี่เขา
ไม่ใช่ของคุณด้วยไม่ใช่ของคุณด้วย
ไหนเขาว่าไปเพราะว่าไปสวยนะ
ใครบอก
ไม่ผม คิดว่าตัวเองสวยไหม
รอ
อะไรนะ
รอ
แต่ก่อน ตอนผม เป็นเพื่อนคุณแรกๆผมก็ว่าคุณหล่ออยู่นะ แต่ไปมาคุณก็สวยขึ้น
มีคนเคยไปดูไลฟ์สดตัวที่ตอนนั้นเราไปถ่ายเพลงของแก๊ปเพที่เห็นดีวะ ที่ผมลงจากรถมาแล้วคุณบอกว่า บอกท่อมบลออะไรวะ อย่างวะลงแล้ว
ลงจากรถตอนไหนวะ
รถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้น
ครับนุกก็เลยเริ่มที่จะ รักเขาในตอนนั้น คือพูดได้ว่าเป็นรักครั้งแรกที่เป็นรักที่แปลกใหม่ คุณกินไปก่อนไปมันจะไม่ต้องพูดหรอก กินไปก่อน เอางี้ไปเขาก็นั่งเขินมันอะไรเนี่ยทำไมมันอย่างนี้วะ ขมจัง
แล้วทำไมคุณต้องมาวางไว้ มันก็จะเปื้อน
อะไรนะ
แล้วทำไมต้องมาวางไว้ใส่ฝาอย่างนั้น
วางอะไร
เนี่ย กินเสร็จคุณก็ห่อกลับห้องด้วย
โอ้มันขม
โอ้โหเรื่องคุณ
คุณทำให้แฟนแค่นี้ไม่ได้เลยไง
ใครเป็นแฟนคุณ
คุณไง
ไม่ใช่
แล้ว ทำไมน่ารักจังเลยวะ
เอาไปทิมแล้วนี่ยับออกไป
โอ้ฟังได้ฟังได้
หมดแล้ว ชีวิต
ทำไมห้องคุณไม่มีถังขยะเลยวะ คุณคิดว่าถ้าผมโยนตรงเนี้ยมันจะเข้าถังขยะไหม
อย่าไปโยนมันเปื้อน
โอ้
เกือบไม่เข้า
เขาเสือมา
เกือบไม่เข้า
นี่แหละเป็นแฟนไปก็ต้องเก่งธรรมดาแหละ
เก่งอะไรเนี่ยเช็ดแป้นนั่นน่ะคุณเช็ดแป้นเมื่อกี้
ไปแล้วเก่งอะไรแต่เขาไม่พูดว่าไม่ใช่แฟนเขาไม่พูดนะเก่งอะไรไม่รู้จะตอนไหน
ผมปฏิเสธไปแล้ว ตอนแรกไง สงสารตัวเองเลย
<laughs> อยากขอ
สงสารตัวเองจังเลย
คุณพูดอะไรนะคุณหันมาพูดใหม่สิ
ผมสงสารตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ทำไมถึงสงสารตัวเองอะ
ไม่รู้ต้องแต่ละวันต้องพบเจออะไร
แต่ในใจคุณจริงๆคุณก็บอกว่ารักนะ
ผมก็สงสารตัวเองอยู่นี่นะเห็นไหม
โอ้ขาใหญ่จังเลย
ผมเลิกพูด
ไปเป็นแม่สีเรือนนะเก็บกินแล้วก็เก็บของเก็บอะไรเข้าตู้เย็นบ้างไป
ใส่ตัวเองก่อน
โธ่แม่สีเรือนนะ
กินเยอะ บักนุก
แม่สีเรือน อันนี้คือถ้าได้กลับไปบ้านนี่คือสบายทั้งชาตินะครับ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นการทอดไข่นะครับไม่นะครับ <laughs> คุณเปิดประตูทำไมเนี่ย ความยานนะมากลับปิดประตู คุณเปิดประตูทำไม
คุณรีบออกไปเถอะ คุณหนีไปได้แล้ว
คุณลองพูดหวานๆให้ผมหนีสิ ว่าไป <laughs> คุณบอกว่าหวานว่าไป
อื่นใครว่ามองไม่ไป
ต้องพูดหวานๆพูดเพราะๆคุณนุกขา
คุณกรุณาเดินออกไปได้แล้ว คุณนุก
ออกจากห้อง
ออกไป
ไปหน่อยได้ไหมคะต้องว่าอย่างนี้
ออกไปตอนนี้
ไม่
ออกไป
<laughs> คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นมันจะเกิดการมันจะทะเลาะวิวาทมันจะบล็อก
เหรอ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
พูดให้มันน่ารักแล้วผมไปเลย
ผมกำลังทำให้มันถูกบล็อกอยู่นะ
หนีเด้อหนีเด้อ <laughs> ทุกคนคิดว่าถ้าผมไปปิดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนคิดว่าถ้าผมลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> บอกดีๆมันมวน
นี่ดู
บอกมันมวนก่อน นุกไปห้องนุกหน่อยได้ไหม
ผมนอนมาผมยังไม่ได้เอาผ้าปูขึ้นแบบนี้เลยนะ คุณทำไมถึง
<laughs> วันนี้คุณก็ได้เอาพระปูขึ้นอยู่แล้วแหละคุณปาย
มาขึ้นอย่างนี้
เอาคุณถ่ายผมมาผมปูจัดให้คุณดีๆนี่นะครับดูไว้นะครับใครที่ได้นุกธนดล ไปเป็นสามีนะครับ ก็จะดีอย่างนี้แหละ นอนแล้วก็รู้จัก จัดให้แฟนนะครับ นี่ ก็ตามสไตล์นะครับ ปลายๆเขาคงอาจจะโชคดีอยู่แหละที่นุ๊กธนดลไปเป็นแฟนนะครับ
ดีเลย คุณก็ต้องเก็บอย่างนี้อยู่แล้วไหมเพราะว่าคุณเป็นคนฮื้อขึ้นเมื่อกี้
นี่เหรอ นี่นะครับอีกแล้วนะอ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ด้วยโทรศัพท์ด้วยเก็บไว้ดีๆให้มันเป็นระเบียบนะครับ นี่
ไป เชิญ
เดี๋ยว ล้างห้องน้ำก่อน
นี้ <laughs> พระน้ำอะไร
ล้างห้องน้ำก่อน
คุณเชิญออกไปได้แล้ว
นี่ไง นี่ไงต้องเก็บดีๆนะคะเข้าใจไหมคะเก็บเรียงไว้ดีๆนี่อย่างนี้
ทำไมเดินมาก็ขึ้นเตียง
ดี นั่งอีกแล้ว
อะไร
กระเป๋านะคะ
ทำไม
ไปวางไว้ดีๆนี่เอาไว้ตรงตู้เสื้อผ้า นี่นะคะ
ยิบใส่กันอยากวันนี้พื้นที่หน่อยวันนี้
น่ะ
อะไร
เอาอีกแล้ว
อะไร
พวกกระเป๋านะคะเก็บไว้เลย นาฬิกาก็ถอดไว้มั่วซั่วไปหมดแล้ว
เอาไหม
นี่กระเป๋านะคะกระเป๋าก็เอามาวางไว้ด้วยกันให้มันเป็นที่ทางเดียวกัน
เอามันเฮียมันเนี่ย
อันนี้ก็เอาวางไว้นะครับกับโทรศัพท์นะ
ทำไม
นาฬิกาด้วย นี่วางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ แล้วคุณก็เดินออกไปได้แล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วก็ อันนี้ วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะนี่เนี่ยอย่างขยะเนี้ยคุณต้องเอาทิ้งนะ แล้วมันเดี๋ยวมดขึ้นมันก็จะมากัดคุณอีก
เอาทิ้ง
นี่นะวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยน้ำเหมือนกัน เอาเนี่ย
อะไร
อันนี้ก็พวกแป้งพวกอะไรคุณก็รู้จักเอาคุณซื้อมาแล้วเนี่ย อันนี้มันควรที่จะอยู่ไหน
ทำไม ห้องน้ำ
ค่ะในห้องน้ำนะคะ อยู่ในห้องน้ำ
แล้วทำไมก็ผมยังไม่ได้อาบน้ำไง
ในห้องน้ำนะคะ
เนียนเขาอะ
อันนี้ควรจะอยู่ไหนคะ หน้ากระจกหน้ากระจกค่ะหน้ากระจกนะคะ
ว่างนี่มันเนาะ
นี่นะคะ
ไป เดินออกไปเอ้าเอ้า
เอ้าเตียงรกอีกแล้ว โอ้ย
มันยาตกง
เตียงมันรกจังเลยวะ เตียงรกเตียงรกจังเลย มา
เอ้า
หมอนตก
คุณเป็นคนจับมาไว้
มันหมอนตกไง
ไป เดินตรงไปอย่างเดียวเลยไม่จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรตก
นี่ไง
ไป
นี่ไง
เชิญประตู
นี่ไงคุณดูเก้าอี้สิ
ทำไมมันก็ตั้งอยู่ดี
มันหันแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยต้องจัดแบบนี้
โอ้ย
นี่ การมันจะได้นั่งกินข้าวแบบหันมองหน้ามองตากัน
เอาออกออก
ขยะก็รู้จักเอาไปทิ้ง นี่ ถังขยะก็มีก็ไปทิ้งบ้าง
โอ้ยชีวิต ไป
นี่ไง
อะไร
ใส่รองเท้าเข้ามาใช่ไหม
เออ
ดูสิขี้ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย
ทำไม ทำไง
ต้องถอดเสื้อเช็ดแล้วเนี่ย
โอ้ยกูไปก่อน ออกไป โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกลากันก่อน
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาได้รับชมความบนหัวของเขานะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละวันผมจะปวดหัวมากแค่ไหนนะครับ ก็
อันนั้นอะไรวะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนั้นอะไรนะ
อะไร
ไปแล้วนะ
กลัว